วันเกิดพี่เพิ่งผ่านมาใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมทำเค้กให้
โอ้
ของอร่อยเลยนะเนี่ย
คอนเทนต์อะไรฮะเมื่อกี้คุณ
เค้กจากอินเดียพี่ สูตรอินเดียสูตรอินเดีย
อันนี้คือส่วนประกอบสำหรับการทำเค้กสูตรอินเดียของมึงเนี่ย
ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรคุณ
อันนี้เป็นพวกเครื่องมาซาล่าพี่ เครื่องเทศอินเดีย
ตอนนี้ลงฮะลง
ลดลงไหม
โต๊ะฮะลงโต๊ะหมดแล้วฮะคุณ
ครับผม
ผมรู้ว่าคุณกำลังนั่งดูแต่ยังไม่กด
อะไรของมึงเนี่ย
ถ่ายคลิปไงพี่
ถ่ายคลิปเหี้ยอะไรของมึงอีกเรามีถ่ายแท็กซี่ตอนเย็นไหมอ่ะ
อันนั้นมันตอนเย็นเอาตอนนี้ก่อน วันเกิดพี่เพิ่งผ่านมาใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมทำเค้กให้
โอ้
ของอร่อยเลยนะเนี่ย
มึงเนี่ยนะทำเค้กชิบหาย cooking กลับมาอีกแล้ว
ช่วงนี้ใกล้โบนัสด้วย
เอาเฮ้ยยังไม่รู้เหรอ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาคิดช่วงให้มึงใหม่แล้ว
ช่วงอะไร
โนรัตโนโบนัสเนี่ย
ปิดคลิปไป
สวัสดีก่อนสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอะไรฮะ
EaterOat ฮะ
เอ๊
มาอยู่โน่นเลย
นะครับผมไอ้เหี้ยลืมไมค์เลย <laughs> อยู่ดีๆเอามาวางสุ่มสี่สุ่มห้าคืนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดผมมา
ใช่ฮะ
นะครับผมวันที่ 27 พฤศจิกาบอกวันชัดเจนนะปีหน้าจะได้ไม่ลืมกัน <laughs> คือวันนี้เนี่ยผมให้ mission ไอ้นัทมาว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับวันเกิดผมดีคอนเทนต์อะไรฮะเมื่อกี้คุณ
เค้กจากอินเดียพี่ สูตรอินเดียสูตรอินเดีย
กูขอมึงเถอะวะ
ทำไมอ่ะ
นัทกูให้มึงก็ได้ไอ้สูตรจากอินเดียเอาออกได้ไหม
เอาเป็นเค้กเฉยๆ
เค้กธรรมดาได้ไหม
อันนั้นเขาทำกันเยอะแล้ว
เค้กทำเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ที่อร่อยอร่อยอ่ะมีเยอะแล้ว
มีเยอะแล้ว
อันนี้ก็เลยจะมาทำแบบ
ไม่อร่อย
ครับผมเป็นเค้กวันเกิดสูตรจากอินเดีย by no รัฐ no bonus
โอ้โหมันไม่มงคลตรงชื่อนี่แหละ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกริ่นกันเยินยาวเลยวันนี้นะ
ฮะ
ครับผมวันนี้เนี่ยไอ้นัทจะมาทำเค้กวันเกิดให้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่าเค้กวันเกิดที่บอกว่าเป็นสูตรจากอินเดียมึงหามาจากไหน
ผมถามแม่มาบวกกับจินตนาการเอาเพิ่มเติม
นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันจะแตกต่างจากเค้กที่เราคุ้นเคยกันไหม
ฮะ
นะครับผมไปฮะ
สวัสดีครับผม มาแล้ว
ถึงเวลาทำความสะอาดใหญ่ครัวกูอีกแล้วเนี่ย
อีกรอบหนึ่ง
ยังไงวันนี้ฮะคุณ
นี่วัตถุดิบถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่ ไม่ใช่ผมเตรียมด้วยพี่แหละเตรียมให้ผม
คือว่าถ้าให้มันทำเนี่ยผมเดาได้เลยว่าไม่น่ารอด
ฮะ ใช่ฮะ
นะครับผมอันนี้คือส่วนประกอบสำหรับการทำเค้กสูตรอินเดียของมึงเนี่ย
ใช่ครับผม
เป็นยังไงวะเค้กอินเดีย
คือจริงๆมันก็คล้ายๆเค้กทั่วไปนั่นแหละพี่แต่ว่าหนึ่งเลยคือมันจะไม่ใส่ไข่เพราะว่าที่บ้านผมกินเจอยู่แล้วไง
เป็นสูตรแบบเจเรียกเจได้ไหมไม่ใช่
เจเขาจะไม่กินนมด้วย
อันนี้คือเป็นมังสวิรัติ
มังสวิรัติก็ไม่ใช่เพราะมังสวิรัติเขากินไข่
ไม่ใช่เหี้ยอะไรสักอย่าง สรุป
ใช่
นะครับผมไม่รู้มันเค้กสูตรอะไรด้วยตอนนี้
อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตครับผมหวานหวานเจี๊ยบๆอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำส่วนประกอบกันเลยพี่อันนี้คือนมสดครับผม1 ถ้วย
นะฮะเป็นนมสดอะไรฮะนมสดแบบกล่องพาสเจอร์ไรซ์
นมสดในเซเว่นอ่ะพี่อะไรไม่รู้แหละอันนั้นแหละ
นมก็คือนมนะฮะนมหนึ่งถ้วยปริมาณหนึ่งถ้วย
นม นมหนึ่ง ใช่พี่แล้วก็อันดับต่อไปครับผมอันนี้ก็คือโยเกิร์ตฮะ2/3ถ้วยโยเกิร์ตนี่จะเป็นโยเกิร์ตรส original นะอันต่อไปครับผมอันนี้ก็คือน้ำมันพืชฮะน้ำมันพืชทั่วไปที่ใช้ในครัวเลย
ใช้น้ำมันพืชเหรอ
ใช่ใช้น้ำมันพืชฮะ
เขาใช้เนยกันไหมอ่ะคุณ
ได้ <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้พี่อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มกลิ่นวานิลา
นี่
ใช่ครับผม
หรือ vanilla extract
แล้วก็อันดับต่อไปคือน้ำร้อนครับผมเราใช้ครึ่งถ้วย
มันยังร้อนอยู่ไหมเนี่ย
เย็นเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปทำให้มันร้อนหน่อยไมโลพี่4ช้อนโต๊ะ
ปริมาณไม่น่าใช่นะ4 ช้อนโต๊ะเนี่ยมันเยอะนะ
โต๊ะใหญ่ฮะ <laughs> เป็น4ช้อนโต๊ะใหญ่ๆ
อันดับต่อไปมีอะไรฮะคุณ
แป้งสาลีฮะอันนี้ทั้งหมด1ถ้วยกับอีก4ช้อนโต๊ะ
เอ้ยทำไมหน่วยมึงแปลกๆวะ
ใช่ไหม
เขามีแต่ถ้วยถ้วยครึ่งไหมถ้วยกับอีกเศษ1/4ถ้วยไหมอันนี้คือ
1ถ้วยแล้วก็ตักไปอีก4ช้อน <laughs> ง่ายๆเลยเนี่ยอันดับต่อไปนี่โกโก้พี่
ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
2/3ถ้วย
เพื่อให้ตัวเค้กเนี่ยเป็นเนื้อแบบเนื้อช็อกโกแลตเนาะคุณ
ใช่ครับผมอันดับต่อไปเนี่ยฮะอันนี้มี2อันเห็นไหมพี่มันจะมีผงฟูกับเบกกิ้งโซดา
ผงฟู่เฮียอะไรละอีโนล่ะ
ผงฟู
ผงฟู่จบไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ผงฟูไง
ปริมาณเท่าไหร่ฮะคุณ
ผงฟูใช้ครึ่งช้อนโต๊ะส่วนเบกกิ้งโซดา1ช้อนโต๊ะ
แล้วก็อันนี้คืออะไรคุณ
อันนี้เป็นพวกเครื่องมาซาล่าพี่ เครื่องเทศอินเดีย ผมว่าคนดูก็รู้จักหมดแล้วแหละไม่ต้องแนะนำหรอก <laughs> มีพริกไทยดำกานพลูแล้วก็ลูกกระวานฮะ
มีอะไรบ้างนะ ก็อบเชยอันนี้อะไรฮะ
น้ำตาลทรายแดงฮะ
น้ำตาลทรายแดงมันจะหวานแตกต่างกันไหมคุณมีความรู้ไหม
ไม่มีครับผมหาใน Google ได้เลยฮะ
คือน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะหวานแบบหวานนวลๆหวานแบบเฉาก๊วยอ่ะมันจะเป็นหวานคนละแบบกับน้ำตาลทรายใช้เท่าไหร่ฮะคุณ
ใช้1ถ้วยครึ่ง
โอ้โหเยี่ยเบาหวานเสียทรงเลย
<laughs> ใช่ อันนี้คือหมดในส่วนของตัวเค้กเฉยๆแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของตัวซอสแล้วพี่
ไอ้เหี้ยทำแต่ขนมปังเลยว่ะกูขอร้องเลย
มันก็ไม่สมบูรณ์ดิ
มีอะไรบ้างฮะคุณอ่ะ
วิปปิ้งครีมฮะ2ถ้วย
อันนี้คืออะไรคุณ
ไอซิ่งพี่น้ำตาลไอซิ่งปะหรือว่าเขาเรียกว่าไอซิ่งเฉย
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่งมันจะเป็นความหวานแบบหวานปุยๆหวานเบาๆไอ้ที่มันโรยใช้โรยโดนัทอ่ะเฮ้ยสปอนเซอร์มาอีกแล้วเนี่ย
ไม่เอาไปปิดปิดปิดฮะ
เฮ้ยมึงปิดให้คนไม่รู้ดิเอาปิดฝาไว้
ปิดไว้โอ้โหแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วเนี่ยมะลิเนี่ย
เป็นซอสช็อกโกแลต
ฮะ
ยี่ห้อใดก็ได้
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณจะสะดวก
ใช่พี่ครับผมอันนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วฮะมีเท่านี้เลยพี่
อันดับแรกทำอะไรครับคุณ
เดี๋ยวใส่นมก่อนเลย
นะผมนมสด
ใช่ครับผมใส่เข้าไปฮะ ปึ๊บ
น้ำใส่ก่อนนะทุกคนนะ
ฮะแล้วก็โยเกิร์ตฮะ
มีโยเกิร์ตฮะตัวนี้
ใส่เข้าไปฮะ
เยี่ยมมีจ้วงมาล้างด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันจะไม่นี่ไงไม่ตรงตามปริมาณ แล้วก็ต่อไปน้ำมันครับผม อันนี้จะเป็นกลิ่นวานิลาครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลย ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะนี่เอาตัวไมโลครับผมมาละลายกับน้ำร้อน
แล้วถ้ามึงใส่น้ำตาลใส่นมแล้วซดนี่กูจะตีมึงนะ
โอ้โหอร่อยเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องเทศลงไปครับผม
ไอ้เหี้ยกูยังกินจำกินชานมมึงได้อยู่เลยวะชานมอินเดียไอชาชักมึงอะ
อันนี้ต้องชักไหมเนี่ย
ไม่ต้องไอ้เหี้ยรบกวนละว่าอันนี้คือใส่เข้าไปเสร็จเลยเหรอต้องเอาไปต้มอะไรไหม
แล้ว ไม่เรารอทิ้งไว้สัก5 นาทีฮะทิ้งให้กลิ่นมันออกมาเยอะ
ว่าระหว่างที่รอไอตัวไมโลนะดึงกลิ่นของเครื่องเทศออกมาคุณทำอะไรต่อตอนนี้
ๆใช่ ครับผม เดี๋ยวจะร่อนแป้งร่อนในพวกนี้ลงไปฮะ
แยกกันนะคุณคือเราใส่น้ำน้ำก่อนเบื้องต้นเลยอะไรน้ำน้ำใส่ก่อน
ครับผม ทำให้เสร็จไปก่อน
แล้วก็อันนี้คือส่วนของผงพวกผง
พวกแป้ง พวกผงครับผม
เราจะต้องเอามาร่อนนะครับผมถามว่าทำไมต้องร่อนคุณ
ใช่ฮะ ทำให้มันเสียเวลาเข้าไว้
คือบางทีแป้งมันจับตัวกันเป็นก้อน
<laughs> อ๋อ
หรือว่ามันอาจจะมีตะกอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไอ้พวกแป้งสำเร็จรูปที่ขายกันตามห้างอ่ะมันไม่มีแล้วไอ้พวกตะกอนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อ มันสะอาดแล้ว
บางที่เขาก็บอกไม่ต้องร่อนก็ได้
ครับผม
ตอนนี้ลงฮะลง
ลดลงไหม
โต๊ะฮะลงโต๊ะหมดแล้วฮะคุณ
ครับผม
นี่เห็นไหมมันจะมีส่วนผสมแบบเป็นก้อนๆแบบนี้
นี่เป็นเม็ดเม็ดเร็ว
ถ้าสมมติเราไม่ร่อนก่อนเงี้ยไอตัวก้อนๆเงี้ยมันบางทีเราคนไปมันก็ไม่แตกตัวนะ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
บี้ไงพี่ เดี๋ยวผมรู้วิธีแล้ว
<laughs>
เทกลับมา
อันนี้คุณทำอะไรฮะคุณ
บี้มันฮะ
<laughs>
ละเอียด
ละเอียดฮะเอามาใส่
ร้อนต่อฮะ นี่ได้แล้วครับผมมันก็จะประมาณนี้นะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยฮะตะกร้อเนี้ย
เป็นตะกร้อมือเนาะหรือว่าที่บ้านไหนมีแบบเครื่องคนหรือว่าเป็น
โคนเอา
machine ที่สำหรับการทำเบเกอรี่อย่างเงี้ยใช้มันก็จะสะดวกกว่า
ฮะ ครับผมหลังจากนี้ก็คนไปเรื่อยๆฮะคนให้มันเข้ากันครับผมถ้าเหนื่อยก็หยุดแล้วให้พี่โอ๊ตมาคนฮะ
ก่อนที่พี่โอ๊ตจะคนนะพี่โอ๊ตต้องเช็ดก่อนครับเบื้องต้น นะฮะ ได้ยังคุณ
น่าจะได้แล้วฮะ
เอาประมาณนึงเหรอคุณต้องใส่ไมโลงไปอยู่ดีนี่ได้ยังตอนเนี้ยได้ยังพอได้ยัง
ได้
มีไหม
มีอินเดียเลยตอนเนี้ย
ไหนไหนเอามาดมนี่โอ้โหยี่น่ากลัววะ
ก็เดี๋ยวตอนเทเดี๋ยวเราจะกรองด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้ไอ้พวกเม็ดพริกไทยเม็ดอะไรเข้าไปครับผม
ไม่เอานะเราไม่ใส่ตัวเครื่องเทศลงไปนะครับเราแค่เอากลิ่นมันบางๆนะผมมีแค่นี้เลยเหรอคุณ
ฮะ ใช่
จบแล้วเหรอ
ง่ายไหม
มึงถามมาครบปะเนี่ย มึงจดมาครบปะเนี่ย
ครบเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้ว
ได้ไหมคุณมันเหลวเกินไปไหม
เดี๋ยวพอมันโดนความร้อนมันก็จะพอดีเป๊ะดูมีความรู้
เขา บอกเหรอ
ไม่ผมคิดเอาเอง โอเคครับผมนี่ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้ฮะนี่ความหนืดความอะไรอันนี้คือเสร็จเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวจะทาน้ำมันในตัวตรงแม่พิมพ์เพื่อไม่ให้ตัวเค้กมันติดเวลาเราอบฮะ อย่าลืมทาข้างๆด้วยนะฮะนี่เพราะเดี๋ยวพอมันฟูขึ้นมามันจะมาขึ้นมาติดอยู่ข้างบนซึ่งเรายังไม่รู้มันจะฟูไหมแต่เราก็ทาไปก่อน <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยฮะที่เราทำไว้เทใส่เข้าไปเลยฮะ โอ้พี่ดูดิ
เฮ้ยมึงทำชาชักเหรอ
<laughs> เค้กชัก ครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบครับผม
เอาอบกี่นาทีฮะคุณ
อบประมาณครึ่งชั่วโมงฮะด้วยความร้อน180 องศาเซลเซียสฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำวิปครีมครับผม
ไอตัวครีมที่ใช้สำหรับการแต่งเค้กเนาะ
ใช่ครับผม
นะผมฮะไปฮะ
ไปเลย มาครับผมทีนี้วัตถุดิบเราเหลือน้อยแล้วพี่เหลือแค่3อย่าง ง่ายๆแล้ว
อันนี้คือเรากำลังจะทำตัวครีม
วิปปิ้งครีมฮะ
สำหรับการแต่งหน้าเค้กนะครับผม
ใช่ครับผม
มีส่วนประกอบอะไรบ้างฮะ
อันดับแรกฮะอันนี้วิปปิ้งครีมฮะมันอาจจะเริ่มดำๆแล้วตะกี้ <laughs> ผงไมโลมันลอยเข้าไป
เดี๋ยวนะ
ใส่ไปเลยครับผม
นี่นะครับตอนนี้มันก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคุณนะ
ใช่ครับผมมันยังเหลวอยู่ครับผมอันนี้ก็คือน้ำตาลไอซิ่ง2ช้อนโต๊ะครับผมพอใส่2อย่างแล้วก็ทำการคนมันฮะตีมันเรื่อยๆ
อันนี้จริงๆใช้เวลานานพอสมควรนะยิ่งแบบใช้มือทำอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติใครแบบมีเครื่องนะใช้เครื่องนะทุกคนนะ
อะไรครับผม
สวัสดีครับพี่
มาไหมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ต่อพี่
สวัสดีครับฝากช่องจ่าต่อเลยครับผม ช่องจ่าต่อเจ๊งครับผม
คุณไปไหนมา
นำของขวัญวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ยังไม่ต้องบอกโอ๊ตนะฮะอันนี้โอ๊ตน่าจะยังไม่รู้
กูยืนถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอาของขวัญวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ครับผม
โอ้ ขอบคุณครับ
อ๋อ
ครับแต่ยกไม่ไหวฮะ
ขอบคุณครับ จริงเหรอ
ครับ
เอาเมียมาฝากไว้นี่ไม่เอานะ
ใช่ลูกอีกคนนึงฮะ
ไอ้คลิปของคุณนี่ช่วงนี้อะไร
ผมต้องถามคุณฮะ
ก็เหลือไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวแล้วตอนเนี้ย
ผมอยากบอกเลยผมยังไม่เจ๊งครับช่องผมยังอยู่นะฮะฝาก
ครับแต่ว่าแค่ไม่มีคนตัดครับตอนนี้
ครับไม่มีคนตัดฮะตอนนี้พนักงานเรา
กำลังรับสมัครอยู่
ใช่ฮะรบกวนมาสมัครกันนิดนึงฮะ ไปลองดูแล้วที่เปิดมาบางคนก็ตัดผมเป็นสารคดีสัตว์โลกเลยฮะ ขอแบบเฮฮาเฮฮานะฮะรบกวนเข้ามาดูหน่อยฮะเดี๋ยวปล่อยให้นัททำไปฮะ
อันนี้ผมได้ฉายามันใหม่แล้ว
ฉายาอะไรครับ
โนรัตโนโบนัสฮะตัวนี้
สมควร
โอ้ย ไม่ดี
สมควร ออกจากบ้านไปอยู่ออฟฟิศนะฮะ
ครับ
มันไปอยู่ออฟฟิศประมาณ 3-4 วันขนมออฟฟิศตอนนี้หมดไปแล้ว ทุกคนเวลาเลิกงานเนี่ยต้องกลับบ้านถูกไหมฮะ
ถูก
ไอ้นี่แวะเข้าครัว
แวะมาถึงก็แวะก่อน
โกโก้ มาถึงก็แวะ
อ่า
ลงมาก็แวะ
แวะ
อ่า
กลับบ้านแวะโกโก้แม่งกินทั้งวัน
ไอ้เหี้ยซัดเยี่ยงตู้เลยตัวเนี้ย
ครับเดี๋ยวผมไปเอาของขวัญมาให้อีโอ๊ตก่อน
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอันดับต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลตครับผมประมาณ2ช้อนโต๊ะฮะ ถ่ายคลิปแท็กซี่ต่อไม่ได้แล้วพี่
ทำไม
เมื่อย <laughs> เนี่ยเหนื่อยทั้งสองแขนแล้วตอนนี้
ถือกล้องได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพอแล้ว
เมื่อยแล้วกลับบ้านแล้ว
เหมือน อันนี้ได้ยังคุณ
ได้แล้วได้แล้ว
พอได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่ะผมให้ดูนะตอนนี้มันก็เริ่มเป็นครีมแบบเห็นชัดไหม
เออ นี่ ใช่
มันก็จะได้ texture ประมาณนี้
โอเคฮะผมว่าได้แล้วพี่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาล้อเค้กเสร็จเลยดีกว่า
ใครบอกอ่ะใครบอกได้
ผมบอกได้แหละ
นะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเค้กอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบร่างกันออกมาเป็นเค้กอะไรนะเค้กอะไรนะ
ใช่ฮะ เค้กอินเดียช็อกโกแลต
เค้กอินเดียช็อกโกแลต
ครับผม
นะครับของขวัญวันเกิดอีเตอร์โอ๊ตฮะ อันนี้ไม่ได้
ผมมีจักรยานแล้ว
ผมสงสารฮะ ปั่นไปกลับคุณก็หิวเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้คุณขี่ไปได้ครับผมไปหาน้ำหนักมาหมดแล้ว
อ๋ออันนี้คือดูแล้วว่าน้ำหนักได้
ได้
คราวนี้ก็ความลับก็เก็บกันต่อไป
ครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้รวบรวมถึงปีใหม่ด้วย
ปีใหม่แล้วก็คริสต์มาส
ครับเพราะ ครับผม
ตรุษจีนรวมไหม
รวมเพราะหมดผมหมดแล้วฮะ
ขอบคุณครับผมครับพี่โอ้ยขอบคุณครับ
ขออย่างเดียวอย่าเกิดกันบ่อยฮะผมปวดหัวฮะ
แล้วในกลุ่มแม่งมีไม่รู้กี่คน
ไม่อยากให้ถึงธันวาพฤศจิกาธันวา
มันเป็นผลกระทบจากช่วงวาเลนไทน์ครับ ก็จะมาลงตรงนี้พอดีลูกคุณเมื่อไหร่ฮะ
ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวก็ถึงธันวามกราเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ฮะคุณนี่เป็นผลกระทบช่วงโควิดครับผมกักตัวโรงพยาบาล
เด็กชายเกษมราช นะ
พยาบาลบอกจะมาส่งข้าวทำไมห้องนี้ล็อกประตูตลอด
ล็อก24 ชั่วโมง ไม่ต้องตรวจเดี๋ยวผมส่งผลไปให้ครับผมความดันอาจจะขึ้นเป็นช่วง
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผมพี่ต่อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
ๆครับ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 
เดี๋ยว มึงทำเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงสีสันสวยงามมีหลาย layer
เค้กกูไอ้เหี้ย ยืนกินเค้กวันเกิดกูซะแล้ว
แวะกินก่อน ใช่ใช่แวะก่อน
ครับผมอันนี้คือยังไงอ่ะ
คือตะกี้พี่ผมไปเอาออกมาใช่ไหมทีเนี้ยผมลองเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มดูมันไม่สุกฮะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดแล้ว
ก็เลยเอามันกลับเข้าไปใหม่อีกรอบนึง
แล้วก็ตอนนี้คือเอาออกมาแล้ว
เอามาอีกรอบนึงแล้ว
เอาออกมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับผมอันนี้คือเสร็จแล้วสุกแล้วมีวิธีการเช็คไหมฮะคุณ
นี่ เดี๋ยวพี่ดูนะผมจะเอาไม้จิ้มฟันจิ้มเข้าไปตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่
ถ้าสมมติมีช็อกโกแลตติดออกมาแบบเปียกๆเยอะแสดงว่ายังไม่ได้
ใช่ ไม่สุกใช่ครับผมอันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
แต่อย่างนี้คือพอจะโอเคแล้ว
ใช่ตอนแรกนี่โอ้โหฉ่ำมาเลย
เราได้แล้วนะครับผมอันดับต่อไปคือเดี๋ยวเรารอให้มันเซ็ตตัว
ใช่ฮะ พักทิ้งไว้ ใช่ครับผม
แล้วก็ให้มันเย็นลงเพราะถ้าสมมติเราเอาร้อนๆเนี่ยแล้วเราเอาครีมลงเลยเนี่ย
มันละลาย
มันละลาย
ใช่ครับผม
นะครับผมอันนี้ก็ทิ้งไว้นานไหมครับคุณ
ประมาณ30 นาทีได้
30 นาทีนะ
ฮะ
Few moments later.
มาแล้วฮะนี่
ตัดไว้ที่แกะออกมาแล้ว
แกะออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยตะกี้ตอนหยิบออกมามันมีแบบโบๆใช่ไหมผมก็เอามาแปะๆแล้ว มันไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะต้องทำการทานี้ฮะวิปปิ้งครีมที่เราทำไว้ตะกี้
แล้วก็เราเอาไปแช่ตู้เย็นเห็นอุ้ยดีนะ
ใช่ฮะ
ไหนดูดิดู texture ดิ
นี่เป็นไง
เฮ้ยดีอยู่นะ
ใช่เป็นเค้กเลยนะเนี่ยอันดับต่อไปครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทาแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วแท็กซี่เขากำลังจะมารอแล้ว ใช่
คุณดูเวลาเนี้ย
ทุ่มกว่าแล้ว
ทุ่มกว่าแล้วคลิปสองเราเริ่มตอนทุ่มกว่าครับผมทุกคนนะ
ครับผม นี่ฮะผมเริ่มทาแล้วพี่
มีหลักการอะไรไหมฮะคุณ
ไม่รู้เหมือนกันฮะตอนนี้ใครมีหลักการคอมเมนต์บอกด้วยฮะ
คุณทำเหมือนคุณรีบอ่ะ
แท็กซี่มาแล้ว หลังจากที่ผมได้ทำมาสักพักนะพี่
ครับผม
ผมว่าพี่น่าจะมาทำแล้วแหละ โอ้
ตอนนี้คือไม่ใช่แค่ตัวเค้กฮะ
ฮะ
จานเจินมึงไปหมดเลยอ่ะ
ผ่านไป20 นาทีแล้วฮะ ปาดอยู่ตรงเนี้ย
กูไม่สนใจอ่ะแดกแม่ง ได้ไหมคุณ
ได้
พอดูดีนะ นะครับผมอ่ะ
แต่ฝั่งนี้ไม่ดีเลยพี่หมุนหน่อย เอาฝั่งนี้ โอเค
ฝั่งนี้ดีไหม
ฝั่งนี้ดีแล้วฝั่งนี้ดีแล้ว
นะครับผมอ่ะอันนี้คือได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเฮียนัทมึงเล่นซะแล้วอ่ะ
เล่นซะแล้วเลยเหรอผมปาดเรียบโอ้โห เสื้อไปหมดแล้ว
นะครับผมอ่ะอันนี้คือเราพยายามเต็มที่แล้วไอ้เฮียมันได้แค่นี้จริงๆว่ะถ้าสมมติคนแบบมีอุปกรณ์นะเขาจะมีเป็นแบบไอ้ถาดที่เอาไว้หมุนอ่ะแล้วเราอยู่กับที่เลยแล้วหมุนเอาอะไรเงี้ยมันจะได้ดีกว่านี้นะครับผมอันนี้คือเสร็จหรือยังคุณ
เหลือช็อกโกแลตด้านบนพี่
โอ้ยยังมีขั้นตอนอีกนะครับผมคือเอาช็อกโกแลตราดเข้าไป แบบนี้นะครับทุกคนนะ แล้วผมอ่ะอันนี้คือเต็มที่แล้ววันนี้สำหรับการทำเค้กครั้งแรกนะไม่เคยทำเหมือนกันแล้วก็เป็นเค้กสูตรอะไรนะคุณ
อินเดียพี่
เค้กสูตรอินเดีย เดี๋ยวเรามาทดลองชิมกัน พอเลยนะไม่ได้ไม่ต้องมาอวยพรวันเกิดกูนะ <laughs> กูจะหนีไปต่างจังหวัดไม่ต้องย้อนหลังเลยเนี่ยจับตรงไหนเลอะตรงนั้นผ้าเนี่ยมึงดูดิเลอะไม่รู้กี่ผืนละกี่ผืน
เนี่ยยังเลอะอยู่เลย
อันนี้คือเค้กวันเกิดที่ไอ้นัทอุตส่าห์ทำให้ผมอะด้วยความตั้งใจของมันอันนี้รับไว้แต่ด้วยความบรรลัยของครัวนี่ <laughs> อันนี้ไม่อยากรับไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกัน ดีดเข้าหน้า
เบ๊ะเข้าไปเรียบร้อย
เดี๋ยวทำไมไม่หลุดวะ ซึบนี่ เป็นไงฮะ
มีชั้นเลอะๆด้วยนิดนึง
เฮ้ยดูดีนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ layer ของมันดูดีนะคุณผ่าเป็นชิ้นเนี่ยดูดีใช้ได้นะผมเดี๋ยวเราทดลองชิมกันเลยดีกว่า หมับเข้าไปสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างแรกนะคือครีมมันดีจริงๆผมกินครีมไปเยอะแล้วแหละแต่ว่าไอตัวของตัวเนื้อเค้กผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเนื้อแน่นๆไม่ฟูเท่าที่ควรนะ
ใช่
นี่เดี๋ยวทดลองชิมกันเลยดีกว่า
เป็นไง
เฮ้ยมึงทำของหวานหรือของคาวอะ
ทำไมมันค้าวเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันไม่กินตุยๆวะได้แต่โอเคนะจะถามว่าอารมณ์เค้กหน้านิ่มก็ไม่ใช่มันเละกว่านั้นแต่ว่าเฮ้ยมันกินรวมกันมันได้อยู่นะ ไม่หวานมากไม่เค็มไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่อร่อยด้วย <laughs> ไม่มีอะไรเลยอร่อยอร่อยอร่อยนี่โอ้โหความตั้งใจเต็มร้อยแต่ว่าเนื้อเค้กถ้าสมมุติไปหาสูตรดีๆนะ
ไม่มีอะไรเลย ฮะ
ส่วนผสมดีๆอัตราส่วนดีๆนะผมว่ามันอาจจะฟูกว่านี้ ลองชิมฝีมือตัวเองไหม
ไม่เอา
<laughs> ไม่เคยดังนี้เลยเหรอ
ผมกินไป2 ชิ้นแล้วตะเกียบของพี่อะ
เฮ้ยไม่เหมือนกันแล้วผมจะตัดแบบชิ้นเล็กๆให้
ใหญ่ไปให้กินหมดอะ
มึงชอบของหวานไหมเหรอ
โอ้โหขนาดนี้ก็เกินไปไม่เห็นเค้กสักที่เลย แต่ก็ได้อยู่นะแต่กลิ่นไอ้พวกอบเชยอะไรอย่างงี้ก็หายไปเลยนะโดนช็อกโกแลตกบหรือเปล่า
ใช่ไหม กลิ่นมันค่อนข้างที่จะโดนกลิ่นของโกโก้แล้วก็ไมโลกบ เฮ้ยขอบอร่อยขอบไอ้ตรงที่มันแบบโดนความร้อนเยอะๆอะจากไอ้ตัวแม่พิมพ์อะแล้วมีความอร่อยจริงๆผมว่าถ้าอบนานกว่านี้โอเคนะให้มันกรอบเป็นบราวนี่ไปเลยอะวันนี้คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย 2 ทุ่มแล้ว นี่ <laughs> ยังไม่เริ่มคลิป2เลย
ใช่
วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับเค้กวันเกิดที่ผ่านมานะครับผมอันนี้อายุก็30แล้วอะอายุขึ้น30แล้วกูแก่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมวันนี้นัดทำตั้งใจทำให้พี่นะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับผมนะถ้าสมมุติใครแบบอยากอวยพรอยากร่วมอวยพรนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวเข้าไปอ่านนะครับผมขอบคุณทุกคนขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็ขอให้แบบคำอวยพรที่ทุกท่านได้อวยพรมากลับไปสู่ท่านด้วยร้อยเท่าพันเท่าเลยแล้วก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีแบบคนรอบตัวอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นเพื่อนใกล้ๆวันเกิดแบบนี้เฮ้ยอยากจะทำเค้กเพื่อไปเซอร์ไพรส์ไปซื้อเถอะฮะ <laughs> ราคาใกล้ๆกันนะไม่ต่างเลยเนี่ยสั่งของมา500เนี่ยอร่อยกว่ากันเยอะครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนครับทุกคนครับมีความสุขมากๆครับผม
อ๋ออย่าทำ
Happy Happy Birthday Happy Happy